ที่ผ่านมามาสัมภาษณ์พ่อดาวพี่น้อง FC จำได้บ่ปล่อยรู้สึกว่าจะปล่อยลงมือเลขออกเพิ่นว่าเลขงวดนี้มีเก้าให้90กับ95โตกัน12พี่น้องเลขออก09เข้า
บ่
90เข้าโตกลับ
เก้า
นะ
90บ่ซื้อเด้งวดว่าหั้น
บ่
ซื้อแต่09
ให้ FC 90บัดไปซื้อ09
เออบ่กลับเลยเด้
อ๋อถูกตรงๆเด้จิซั่นน่ะ
เออบ่กลับ
งวดนี้เลขมีหยังบ่ดาว
วันนี้เลขมีศูนย์
มีศูนย์งวดนังหันว่าฝันว่าไปบ้านคำแก้วเลขมาเก่าเด้อว่าซั่นว่าเก่ามาอีหลีเนาะ
ฝันว่าบ่ฝันว่าพระข้าพเจ้าฝันว่าคนของข้าพเจ้าสิไปหลอนเมียเขา
อ๋อ
มันใส่หน้ากาก
อ่า
แต่ว่าฝันเป็นปัญหาเด้ฝันเป็นปัญหาถ้ามันตีปัญหาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างน่ะ
จ้า
บัดนี้คนข้าพเจ้าใส่หน้ากากสิไปหลอนเมียเขาก็เลยไปด่ามันไปว่าให้มันบ่ดีมันบ่มันดีไปเฮ็ดหยังมาจังซี่บัดนี้เป็นคนใส่หัวว่าเป็นคนอยู่หัวหน้า
<laughs>
เฮียนเขาอยู่หัวหน้าเฮาหัวหน้าก็เป็นหน้าก็เป็น15 อันหัวหน้าก็เป็น5เป็น6กันว่า
จ้า อืม จ้า
ตี6151ก็ได้นะ
คือได้ยินข่าวว่าอั่นบ้านพ่อดาวถือหมดบ้านทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
เออถือเยอะถือ3-4คนเยอะ
ตีจังซี่บ่ถือหมดเฮียนนี่โว้ยบ่มี FC บ่มีผู้ใดกล้าลงทุนนำ
เขาก็ตีเอาไผเอามันนะ ดวง ดวงไผดวงมันแต่ว่าเขาฝันเป็นปัญหา
งวดนี้ฝันเป็นโตหรือเป็นปัญหางวดนี้เอิ้นหนูมาตั้งกล้องหนูแล่นอย่างไวเลยเด้นี่
ก็เทั้งเป็นโตเทั้งเป็นปัญหา
ลงคลิปแล้วแล่นเลยนี่
เทั้งเป็นโตเทั้งเป็นปัญหา
ฝันยาวบ่
ที่แรกฝันว่าคนมันประกุงผู้เฒ่ามันป่วย
จ้า
ผู้เฒ่าผู้ชายป่วยบัดนี้เขาเลยว่าน่าตายเขาเลยเอายาไปให้เหล้ากินเขาเล่าเลยตายผู้เฒ่าผู้ชายเขาก็เลยตี90
อืม งวดนี้บ่
เอองวดนี้แหละ
เอ้ามันคือสิมาตัวเก่า
เออมันตีไปตามความฝัน
ผู้เฒ่าตาย
เออก็เลยตี90
งวดว่าหันออก09งวดนี้สิมา90บ่
วันนี้ต่อมาก็เลยมาฝัน ไปนำกันสองคนกับไปนำกันสองคนบัดนี้คนที่ตายมาแล้วนั่นก็เลยย่างมาก็เลยมาถามเล่าว่าเลยมากินข้าวนำกันกับคนที่ตายมาแล้วนะ
จ้า
ก็เลยตีว่า20นี่ตัวหนึ่งเลขตัวหนึ่งตี20เพราะว่าคนสองคนผู้หนึ่งตายแล้วก็เลยตีเป็นศูนย์
คนสองคนผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งบ่ทันตายมานั่งกินข้าวนำกัน
สามคน
สามคน
เออผู้ที่สามตายแล้วสิมากินข้าวนำกันนะ
จ้าเลยตี
ตี20
20
เออ
สองคนบ่ทันตายผู้หนึ่งตายเลยตีผู้ตายนี่เป็นศูนย์ผู้บ่ทันตายเป็นสอง
เออ เออสองคนเลยตีเป็น20เออ
ได้ตี20
บัดนี้มื้อคืนว่านนี่ มื้อเช้าว่านมื้อเช้าว่าน มื้อเช้าก่อน เลยมาใส่บาตรแม่นบ่ เลยมาใส่บาตร บัดนี้ใส่บาตรแล้วยามคืนมาฝัน ฝันว่ายาย บ้านน้องหว้า ยาย ไปถามลูกสาวเพิ่นว่า อัน กูเอาเงินให้มึง 4,000 นั่นมึงให้เขาใส่นำบ่ล่ะ ว่าซั่นว่าบัดนี้เลยเพิ่นเลยเอิ้นว่าบักอันนี้มานี่กันน่ะว่าซั่น แม่เฒ่านะ เอาแม่นหยังยายหั่นเนาะเลยย่างเลยยับเข้าไปหาเพิ่นอัน อียาย กูให้เงินมัน 4,000 มันให้มึงจักบาทบ่ให้มึงใส่นำบ่ว่าซั่นว่า อันนี้จักให้ใส่หรือบ่ให้ใส่ ขามันใกล้สิหลุดแล้วเด้ขามันตูดเข้ามาอีก
บ่รู้มันมีสามขาพุ่นแม่ขากล้องหนูไหม
บัดนี้ ก็ฝันเท่านั้นล่ะ
โอ้แม่ใหญ่ แม่เฒ่าเนาะ
เออมันตายไปแล้วนะ
เพิ่นตายแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้แม่ยาย4,000
เออ เออ
เอ้าบ่แม่นเลขสิออก40บ่
นี่ละตัวหนึ่งนะ
พ่อดาวตีจังได๋4,000นี่
ที่40น่ะ เออ
4,000
เออ
ตี40
เออ ที่40
หนูก็ตี40คือกัน เพิ่นตายแล้วเด้ยาย
40 น่าสนใจแล้ว
บ่ได้ตีเลาใส่นำบ่
ฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยเนี่ยเที่ยนั้นก็ฝันเห็นเพิ่นว่า เพิ่นมางานเฮียนเพิ่นหยองเพิ่นว่า
แม่น
มากับพ่อใหญ่ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้าอยู่ใกล้ก็ดอกคือบ่ให้รถเขาไปส่งเฮียนเขาก็ติดถนนอยู่ ว่าย่างเอาก็ได้ดอกว่าซั่นเฮียนเขาหยองก็เป็นงาน
อืมมันได้ออกเลขบ้านว่ะ
เออมันออก09บ้านเลขที่เขามัน90
09 อ๋อวันนี้เพิ่นเอาเงินมาให้4,000เลยตี40
ที่40เลยน่ะ
แล้วคนตายสาม คนตายผู้หนึ่งมาอยู่นำกันสามคนตี20
เออ
กับผู้เฒ่าตายก็ตี90โอ้พี่น้อง มันหนาวไหม
เออ
ถ่ายคลิปนี่บ่อยากถ่ายเลยหนาว
เลข
ค่ะผู้ใดมักวิ่งมักแล่นงวดนี้มาศูนย์บ่ยายดาว
มาศูนย์เลขสามตัว90กับ6เอ้ย940กับ640เขียนสามตัวนำคำตรง
940
เออ640
640
เออ
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่ศูนย์มาแม่นบ่
ศูนย์มา นี่ครับ
แต่เก่าพ่อดาวบอกเลขวิ่งนี่พี่น้องบ่ค่อยผิดจักเที่ยศูนย์มาบนหรือมาล่าง
ชักอันนี้ก็เลย
เอาวิ่งบนล่างเนาะ
เออ
โอ้ยหนาวหนาวอีหลี ทั้งหนาวทั้งลม
ว่ามันฝันน้ำเหล็กล่ะ บัดนี้เมื่อคืนฝันว่าในเมื่อคืน
เอาคือฝันหลายแท้
ฝันว่าเอาเนี่ยมาไว้ทางน้ำแข็งนี่
จ้า
ขนาด อำลำอำลำอยู่ กับไข่กับข้าเอากูคือสิกินข้าวกับเนี่ยเหมือนเช้าว่าซั่นว่า เอาเนี่ยว่าใส่ถังน้ำแข็งไว้ เอา บัดยามมื้อเช้าก็ยังว่าเจ้าของได้เอาเนี่ยมาใส่ถังน้ำแข็งไว้อยู่
แต่ว่าเป็นแค่ความฝัน
<laughs> เออฝันเว้ย
ได้เขียนเลขไว้บ่
บ่
เลขบ่ได้เขียน
เออบ่ได้เขียนมีแต่เลข ที่คิดไว้ก็มีแค่สามตัวเท่านั้นล่ะ
เอ้าพี่น้อง อธิบายทีละขั้นตอนพ่อดาวเพิ่นว่าเลขงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นศูนย์มาบนหรือมาล่างบ่รู้นะเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้มีศูนย์งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่ามีเก้าก็มีอีหลี ฝันว่าผู้เฒ่าตายเพิ่นตี90ฝันว่าคนมานำกันสองคนแล้วมีคนตายคนหนึ่งเพิ่นตี20แม่เฒ่าหรือแม่ยายตายแล้วเอาเงินมาให้4,000นี่เพิ่นตี40เลข3ตัวเพิ่นตี940หรือ640เลขวิ่งเลขแล่นศูนย์ตัวเดียว เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เลขในนี้มี90 20 40มักตัวใดหลายก็มู
บัก 40
พอ มัก40
อ่า
ป้า
<laughs> สวัสดีครับตื่น
เน้น40เด้อพี่น้อง พ่อดาวเน้น40นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เน้น2โต40นะคะ ฝันว่าผู้เฒ่าตายเพิ่นตี90ฝันว่าคนตายมากอยู่กับคนเป็นสองคนเพิ่นตี20แม่ยายนี่ตายแล้วเอาเงินมาให้4,000เพิ่นตี40เลข3โต940 640เน้นทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้น40หางเดียว เลขวิ่งเลขแล่นผู้ใดมักแล่นมาออกกำลังกายระหว่างงวดนี้มีศูนย์ให้วิ่งศูนย์ แล้วก็น้อยอยู่จังไดว่ายามหนาวนี่ยามกลางคืนหายบ่
ว่านอนดีเด้
น้องคิน คินหนาวหายบ่ยามกลางคืนน่ะ หึ
ทาย6-7มื้อเรียงกัน
จนพ่อเพิ่นผอมลงอะ
แตกเปื้อๆกินยา
ท้องเสีย
กินยาน้ำหมอโนด
ยืด
เสียอย่างนั้น พอก็ทายปกติ
แม่ยายฝันไปงวดนี้ พ่อดาว
จักบ่รู้จักนำเลาเด้
เข้าไปเสียหญ้าแม่นบ่
เออ
มีได้ยินข่าวว่าแม่ยายถูกสองงวดแล้วเดี๋ยวจะมาถามแม่ยายนำกัน อ้าวสรุปความฝันพ่อดาวมีส่ำนี้เด้อค่ะมีแต่ศูนย์อ้อยต้อยนะคะ90 20 40เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผู้ใดอยากวิ่งอยากแล่นก็วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะคะให้ FC โชคดีนำเด้อน้องคินสิไปไสวะ
<laughs>
หึ
เอาละสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนาววะ อีแม่แคทโทรมาบ่แม่แคทโทรมาบ่
เดี๋ยวจังหน่อยก็โทรมาแล้วสวัสดีคร
แต่น้อัยๆเด้อพี่น้องแต่น้อยๆกำข้าวสารถูกประจำเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วบ่กำให้เลยแล้วก็บ่เขียนให้เลยแม่นบ่
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
ถ้ากำนี่นับบ่ไหวเป็นพันอยู่นะ <laughs> ใหญ่แล้วผู้ใหญ่แล้วกำข้าวสารบ่ไหวแต่ตอนน้อยๆออกมานี่ถูกประจำคือเลขกำข้าวสารน้องพาคินนะคะ
<laughs> สวัสดีครับ อืม
ตอนนี้โตแล้วอ้าวขอบคุณพ่อดาวหลายๆให้ FC โชคดีโชคหมานกับแนวทางของพ่อดาวเด้อค่ะเพิ่นมัก40เด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ